สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ วันที่ สิบแปด นะคะ เดือน สาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สูตร หนึ่ง เม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เรามาดูผลของวันที่ สิบเจ็ด เดือน สาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนนะคะ ว่า มีตัวไหนเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวอรขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่แล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี เก่านะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชม เป็นกำลังแรงใจให้กับสาวอรนะคะ สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ วันที่ สิบเจ็ด นะคะ สายรูดวิ่งนะคะ สาวอรก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ รูดวิ่งที่สองหลุดนะคะ ตัวนี้หลุดนะคะ รูดวิ่งที่สองเนาะ มาแค่ตัวเด่นนะคะสำหรับรอบเฉพาะกิจนะคะ เลขบนก็หลุดไปนะคะ แล้วก็ล่าง ศูนย์ห้า นะคะ เข้าตัวเด่นเนาะ ศูนย์ห้า มาเป็นตัวเด่นนะคะ สำหรับตารางก็เข้านะคะ พี่พี่ เอฟ ซี เข้า ศูนย์ห้า นะคะ ใน รอบ เฉพาะกิจนะคะ แต่สายวิ่งรูดหลุดนะคะ แล้วก็มารอบพิเศษนะคะ แปดสามสี่ นะคะ แปดสามสี่ ตัวนี้ก็ หลุดไปนะคะ เอาแล้วก็มาเข้า ศูนย์สี่ นะคะ ศูนย์สี่ นี่สายรูดวิ่งนี่หลุดไปนะคะ แล้วก็ตัวเด่นก็ไม่มาเนาะ มาในเลขตารางนะคะ ศูนย์ ศูนย์มาดีมากเลยนะคะ ในหน่วย เอ่อวันที่ สิบเจ็ด เนาะ เข้า สี่ศูนย์ นะคะ เลขตารางเนาะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดได้หยิบจับเลขตารางไปเป็นแนวทางหรือเปล่าคะ เลขตารางเดินดีมากเลยนะคะ แต่สายรูดวิ่งหลุดไปนะคะ เอ่อสำหรับรอบปกตินะคะ สี่สี่ศูนย์ มาอีกแล้วพี่น้อง ตารางเข้าอีกแล้วนะคะ ตารางเข้าสามตัวนะคะ สี่สี่ศูนย์ นะคะ สี่ศูนย์ มาสองหน่วยนะคะ มาในตัวกลับเนาะ สายรูดวิ่งตัวนี้หลุดไปนะคะ มาแค่เลขตารางเนาะ พี่พี่ เอฟ ซี มีท่านใดนำไปเป็นแนวทางหรือเปล่าเนาะ เลขตารางเข้าดีมากเลยนะคะ สี่แปด นะคะ สี่แปด ตัวนี้หลุดไปเนาะ มาแค่สี่นะคะ เลขตาราง วี ไอ พี เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะคะ สายรูดวิ่งหลุดอีกแล้วนะคะ มาเข้าเลขตารางนะคะ สามตัวอีกแล้วนะคะ เลขตาราง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สำหรับตารางเข้าดีมากเลยนะคะศูนย์เดินดีมากเลยนะคะสายรูดวิ่งหลุดไปนะคะตารางเข้าสามตัว สำหรับหกหกหลุดไปนะคะสรุป เลขตารางเข้าศูนย์ห้านะคะแล้วก็มาศูนย์สี่แล้วก็มาเข้าสามตัวบนนะคะปกติสี่สี่ศูนย์ แล้วก็มาเข้า วี ไอ พี นะคะสามตัวเหมือนกันนะคะเจ็ด ศูนย์หนึ่งนะคะเลขตารางเนาะก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะถ้าใครไม่ชอบ สายรูดวิ่งนะคะก็นำเลขตารางนะคะไปวิเคราะห์พิจารณาได้นะคะ เลขตารางมาเอ่อ สี่หน่วยนะคะ เดี๋ยวมารับชมของวันที่สิบแปดกันต่อนะคะวันที่สิบแปดเนาะ เอ่อสำหรับวันที่สิบแปดนะคะ วันที่สิบแปด ตัวเด่นในวันนี้นะคะที่สาวออนชอบนะคะเด่นที่ หนึ่งนะคะ เด่นที่หนึ่ง แล้วก็ศูนย์นะคะ ในสายรูดวิ่งวันนี้นะคะเม็ดเดียวเม็ดเดียวที่สาวออนให้ไปในวันนี้นะคะ สาวออนชอบหนึ่งนะคะมีพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใด ชื่นชอบ ตรงสาวออนบ้างหรือเปล่าคะมีใครชอบหนึ่งไหม ถ้าไม่ชอบหนึ่งนะคะก็สามารถเอาศูนย์ไปวิ่งรูดแทนได้นะคะในฮานอยวันนี้นะคะเป็นฮานอยมัดรวมนะคะตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะคะถึง วี ไอ พี เนาะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารูดหนึ่งกันนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุน การพนันใดๆทุกชนิดนะคะให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะเดี๋ยวจะวงกลมให้นะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะถ้าใครไม่ชอบตามสาวโอนก็ ลองดูคู่อื่นนะคะไม่งั้นก็ ดูเลขตารางกันได้นะคะสำหรับตารางในวันนี้นะคะ ตารางในวันนี้นะคะสายรูดวิ่งนะ ก็มาดูตารางด้วยนะคะ ตารางก็จะมี หนึ่งศูนย์ เอ่อแล้วก็ หก ห้านะคะ แล้วก็ สอง หนึ่งนะคะโอ้หนึ่งคือจะให้หลายรอบแต่พี่น้อง ขออนุญาตเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นสามนะคะสามนะคะตัวนี้เนาะ สำหรับตารางนะคะเด่นในวันนี้ก็จะเด่นที่ หนึ่งแล้วก็ศูนย์นะคะ สำหรับตัวที่สาวออนชอบนะคะในฮานอยวันนี้เนาะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะเป็นความชอบส่วนตัว ในวันนี้นะคะที่ชอบ ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดเนาะแล้วก็ หนึ่งสี่ หนึ่งหกนะคะถ้าใครชอบก็ตามสาวโอนได้นะคะตัวที่เน้นก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองนะคะแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดนะคะในฮานอยวันนี้เนาะ ในรอบ เฉพาะกิจถึง วี ไอ พี นะคะชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับไปเป็นแนวทางในวันนี้นะคะสาวโอนก็ขออวยพรนะคะให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามารับชมหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียววันนี้นะคะ ก็ขอให้มาทั้งล่างและก็บนนะคะ สำหรับวันนี้ก็โชคดีนะคะ ก่อนออกไปเป็นกำลังแรงใจให้กับ ทางช่องด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวโอนได้ลงให้นะคะโชคดีร่ำรวยค่ะสวัสดีค่ะ